อ่ะ ข้อ สิบห้า นะ ก็คล้ายๆกับข้อ สิบสี่ เลย คือจับใจความมาจากข้อความบทความข้อมูลที่เขาให้มาในโจทย์ อ่ะ ดูโจทย์กันก่อน Due to safety factors, small boats can hold only a limited number of people. อ่ะ Due to คำนี้ อ่า มันแปลว่าอะไรได้บ้าง Due to จำได้ไหมอยู่ในหมวดของ conjunction อ่า เรื่องของการเป็นเหตุเป็นผลการ due to อะไร ด้วยอะไร ด้วยเหตุผล ใช่ไหม แปลว่าเพราะว่า อ่า แปลว่าเพราะว่า แปลว่าเนื่องจากว่า อะไรพวกนี้ อ่า เนื่องจากอะไร เนื่องจาก safety factor safety ความปลอดภัยใช่ปะ อ่า ความปลอดภัย factor factor คำนี้คือปัจจัย อืม ปัจจัยเนาะ ปัจจัยหรือส่วนประกอบ ตัวประกอบ อ่า ก็คือบอกว่าเนื่องจากปัจจัยด้วยปัจจัยในความปลอดภัยเนี่ย small boats เรือคันเรือลำเล็กๆนั้นจะสามารถ can hold ปกติแล้ว hold เนี่ยเราจะแปลว่าจับ แปลว่าถือ แปลว่าเก็บ แปลว่าเกาะ แปลว่าครอบครอง แต่ในกรณีนี้เราควรจะแปลว่าอะไรดี ใน context นี้เราควรจะแปลคำว่า hold ว่าแปลว่าสามารถรับใช่ไหม สามารถรับอะไร รับผู้โดยสาร สามารถบรรจุผู้โดยสารอะไรอย่างนี้นะ สามารถรับผู้โดยสารได้เพียงอะไร a limited number of people limited limit ไง limited edition น่ะ ก็คือแปลว่าอะไร ที่จำกัดนะ มีขีดจำกัด มีจำกัด ก็คือสามารถรับคน อ่า บรรจุคนได้เพียงจำนวนจำกัดจำนวนหนึ่งนั่นเอง อ่า มีคำว่า only อยู่นะ only เพียงเท่านั้น อ่า เพียงเท่านั้น แสดงว่าค่อนข้างน้อยเนาะ ที่ถ้าเกิดเขามาให้คำว่า only เนี่ย แสดงว่าค่อนข้างน้อยอ่ะ เออ มีเพียงสามารถรับคนผู้โดยสารได้เพียงจำนวนจำกัดเท่านั้น อ่า ทีนี้เรามาดูทีละช้อยข้อว่าข้อไหนเนี่ยมันควรจะจับใจความอนุมานมาจากข้อมูลที่เขาให้มาได้ ข้อที่หนึ่ง There is a limit to the number of small boats in which a person can ride. เขาบอกว่าอะไร There is มี limit ก็คือคล้ายๆกับ limited แต่มันเป็นคำนามละ ก็คือข้อจำกัดนั่นเอง limit ข้อจำกัดหรือขีดจำกัดของอะไร ของจำนวนจำนวน the number of small boats จำนวนของเรือเล็กๆ ที่ซึ่งอะไร คนคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถขี่ได้ เอิ่ม มันเกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยวเนาะ เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าจำนวนคนที่สามารถขึ้นเรือได้ใช่ไหมในเรือลำเล็กๆ กับอันนี้มันพูดเรื่องของจำนวนของเรือที่คนคนหนึ่งสามารถขับได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องละนะ ข้อที่สองเพราะฉะนั้นไม่เอาดีกว่าข้อหนึ่งข้อสอง Only those who are passengers can be safe in a small boat เขาบอกว่ามีเพียงคนที่เป็น passenger passenger แปลว่าผู้โดยสารเนาะอ่ามีเพียงคนที่เป็นผู้โดยสารเท่านั้นที่จะสามารถอะไร สามารถ can be safe ที่จะสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยในเรือลำเล็กๆนั้นลำหนึ่ง ได้หรอ มันได้หรอ คือเรือหนึ่งลำนี้ถ้าเกิดเฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นที่จะปลอดภัย คนขับไม่ปลอดภัยหรอ เออ บ้า ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นไม่ตรงกันกับข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด สาม There is a limit to the number of people a small boat can safely carry อ่ะ มีเพียงอะไร มีขีดจำกัด อ่า limit ใช่ไหม ใช่ไหม มีขีดจำกัดของจำนวน the number of people ของจำนวนของคนที่เรือลำเล็กๆนั้นสามารถ carry ก็คือ carry ปกติเราแปลว่าถืออะไรอย่างเงี้ย อุ้มใช่ไหม แล้วกรณีก็คล้ายๆกันกับ hold เมื่อกี้คือสามารถบรรจุ สามารถอุ้ม สามารถพาไปได้อ่าที่เรือลำเล็กๆ สามารถพาโดยสารไปได้ safely อย่างปลอดภัย เออ ข้อนี้โอเคอยู่นะ ติ๊กไว้ก่อน อย่าเพิ่งตอบ ข้อสี่ Few people know how to travel safely in a small boat อืม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น few ใช่ไหม few ว่าแปลว่าจำนวนหนึ่ง แต่ทีนี้มันไม่เติม a ไง ก็เลยให้ความหมายในแง่ลบก็คือควรจะแปลว่า คนจำนวนน้อย คน